สวัสดีครับผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ ผมจะมานำเสนอ โครงงานวิจัยเรื่อง การทำนายราคาทองคำล่วงหน้าในประเทศไทย โดยมีผู้จัดทำก็คือ อรนรินทร์พันธ์พิริยะเจต นันทพัฒน์หวังธนพรชัย และผมสิทธิเศรษฐ์พลเวียง จากภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ก็คือ ที่มาของโครงงานเนี้ยก็คือเราน่าจะพอรู้ๆกันอยู่แล้วว่า ในช่วงไม่กี่ปีมาเนี้ยราคาทองคำเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงมาก วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ราคาทองคำจากสมาคม ค้าทองคำแห่งประเทศไทยราคารับซื้อ ห้าหมื่นหกร้อย บาท เทียบกับ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ราคารับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ในช่วงเวลา สี่ ปีเนี่ยราคามันเพิ่มขึ้น มาถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มันสูงมาก คราวนี้ถ้าเกิดเราไปดูกราฟราคาทองคำในช่วงไม่กี่ปีมาเนี้ยจาก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า ก็แค่ ห้า ปีกว่าๆ เห็นได้ว่าเนี่ยกราฟมันอันนี้เป็นราคาทองคำในหน่วย ยู เอส ดอลลาร์ เห็นไหมจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงแบบโอ้ ช่วงเนี้ยช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจนถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยราคาแบบพุ่งทะยานขึ้นมาเลย ราคามันเป็นแบบเนี้ย พวก นักลงทุนต่างๆเลยให้ความสนใจในว่า น่าจะลงทุนใน ทองคำอ่าการลงทุนในทองคำน่าสนใจอ่าให้ผลตอบแทนสูง แต่ว่าการจะ การจะลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือช่วย อ่าดังนั้น ใน งานวิจัยเนี้ยเราจะใช้เราจะสร้างสมการทางคณิตศาสตร์เพื่อมาทำนายราคาทองคำล่วงหน้า อ่าก็คือจุดประสงค์ของโครงงานเนี้ยก็คือ ของงานวิจัยเนี้ยก็คือเพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำในประเทศไทยอ่าแล้วก็เพื่อสร้างสมการทางคณิตศาสตร์สำหรับทำนายราคาทองคำล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วตัวแปรที่ใช้ในการศึกษาก็จะมีดังนี้ ตัวแปรอิสระก็คือปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำอะได้แก่ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำซื้อขายล่วงหน้าหรือ Gold Future ราคาน้ำมันดิบดัชนีผู้บริโภค ดัชนีตราสาร หุ้นของประเทศสหรัฐอเมริกา ราคาทองคำทองแดง ค่า อี เอ็ม เอ สอง โดยใช้ข้อมูลจาก investing dot com แล้วก็สำนักงานนโยบายยุทธศาสตร์การค้า ส่วนตัวแปรตามก็คือราคาทองคำในประเทศไทย ส่วนตัวข้อมูลเนี้ยเราจะใช้ราคาทองเราจะใช้ราคาทองคำแล้วก็ ค่าตัวแปรต่างๆ ตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าห้าสี่ จนถึงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ก็จะมีชุดข้อมูลทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง เดือน ส่วนสมการทางคณิตศาสตร์นั้นเราใช้การวิเคราะห์ความถดถอยเชิงพหุหรือ multiple linear regression ก็คือมันเป็นสมการ ทางคณิตศาสตร์ที่มีรูปแบบ เรียบง่าย ก็คือ y เท่ากับ เบต้าศูนย์บวกเบต้าหนึ่ง x หนึ่งบวกเบต้าสอง x สองบวกต่อๆไปจนถึงเบต้า n x n y ก็คือ ราคาทองคำ x หนึ่งจนถึง xn ก็คือตัวแปรอิสระ บี ศูนย์ ก็จะเป็นค่าคงที่ มีจนถึง บี เอ็น ก็คือสัมประสิทธิ์การถดถอยของตัวแปรที่ตัวแปรต่างๆ อันนี้ก็คือตัวแปรที่เราใช้ใน งานวิจัยนี้ก็จะมีค่าความหน่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน หน่วงเวลา หนึ่ง เดือนก็จะหมายความว่า ค่า ตัวแปรต่างๆในเดือนนี้มันจะถูกใช้เพื่อทำนายราคาทองคำในเดือนหน้า ส่วนค่าหน่วงเวลา สอง เดือนก็คือ ค่าตัวแปรต่างๆในเดือนนี้มันจะถูกใช้ทำนายราคาทองคำในอีก สอง เดือนข้างหน้า เป็นต้น Y ก็คือราคาทองคำ x หนึ่ง กับ x เจ็ด มันจะเป็น x หนึ่ง กับ x แปด จะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ x สอง x เก้า ก็จะเป็นราคาน้ำมันดิบนะ x สาม x สิบ ก็จะเป็นดัชนีผู้บริโภค x สี่ x สิบเอ็ด จะเป็นดัชนีตราสารหุ้นในสหรัฐอเมริกา x ห้า x สิบสอง ก็จะเป็นราคาทองคำซื้อขายล่วงหน้าหรือ Gold Future x หก x สิบสาม จะเป็นราคาทองแดงอ่ะก็ x เจ็ด x สิบสี่ จะเป็นค่า อี เอ็ม เอ สอง ในงานวิจัยเนี้ยเราจะแบ่ง ชุดข้อมูล ออกมาเป็น สอง ชุดนะ ก็คือชุดสร้างสมการ หนึ่งร้อยสิบสอง ข้อมูล แล้วก็ชุดทดสอบอีก สี่สิบแปด ข้อมูลตามอัตราส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ อ่ะแล้วก็จะมี การวัดค่าความคลาดเคลื่อน โดยเราจะใช้ค่า อาร์ เอ็ม เอส อี Root Mean Square Error และก็ค่า เอส เอ็ม เอ พี อี Symmetric Mean Absolute Percentage Error ซึ่งมีสมการอย่างเนี้ย เข้ามาวัดดูว่า สมการ Multiple Linear Regression ที่เราได้เนี่ยมันมีค่าความคลาดเคลื่อนจากข้อมูลจริงมากน้อยแค่ไหน โมเดลหนึ่งโมเดลหนึ่งเราจะใช้ตัวแปรทุกตัวเพื่อทำนายราคาทองคำล่วงหน้าหนึ่งเดือน ก็จะเป็นตัวแปรทั้งหมด สิบสี่ ตัว เข้ามา ทำนายราคาทองคำก็จะเป็นได้สมการดังนี้ก็คือสมการเนี้ยเราคำนวณโดยใช้ Microsoft Excel ก็จะได้ค่าดังนี้แล้วก็จะมีค่า อาร์ เอ็ม เอส อี เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกห้า และค่า เอส เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อไป เราจะใช้ Microsoft Excel คำนวณค่าสหสัมพันธ์ของทองคำกับ ตัวแปรต่างๆ ค่าสหสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นค่าที่บอกว่า ตัวแปรสมมติมีตัวแปรสองตัว A กับ B A กับ B เนี่ยมีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน ค่าสหสัมพันธ์เนี่ยหรือค่า R เนี่ยมันจะ อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งอ่าถ้าค่ามันเข้าใกล้หนึ่งก็แสดงว่าตัวแปรสองตัว A กับ B เนี่ย มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน A เพิ่ม B เพิ่ม A ลด B ลด อ่าแต่ถ้ามันเข้าใกล้ลบหนึ่งแสดงว่า A กับ B เนี่ยมีความสัมพันธ์ไปคนละทางกัน A เพิ่ม B ลด A ลด B เพิ่ม เราก็จะได้ค่าออกมาดังนี้ ก็จะเห็นได้ว่า อัตราแลกเปลี่ยนกับราคาน้ำมันมันค่อนข้างน้อย ส่วนที่เยอะๆก็จะเป็น Gold Future กับค่า อี เอ็ม เอ ส่วนพวก ศูนย์จุดหก เนี่ยมันก็โอเคระดับหนึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกันปานกลาง โมเดลสองเนี่ยเราจะคัดเลือกเฉพาะตัวแปรที่มีค่าสหสัมพันธ์เกิน ศูนย์จุดหก เข้ามาสร้างสมการก็จะมีตัวแปร ก็คือ อัตราแลกเปลี่ยน กับราคาน้ำมันดิบถูกตัดออก ตัดออก จะได้สมการดังนี้ ตัวแปรมันจะ เปลี่ยนไปอ่าไม่เหมือนเดิมอ่าตัวนี้บวกหาย โดยมีค่า อาร์ เอ็ม เอส อี เท่ากับ สามร้อยห้าสิบจุดห้า และค่า เอส เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเราลองพลอตกราฟก็จะได้ออกมาดังนี้ ก็สีน้ำเงินก็จะเป็นราคาทองคำอ่ะแล้วก็สีแดงก็จะเป็นโมเดลหนึ่งสีเขียวโมเดลสองอ่ะ ถ้าดูจากกราฟเนี้ยเออมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันไปใน ทิศทางเดียวกันอยู่ อ่ะทีนี้ เราจะลองทำนายราคาทองคำล่วงหน้าสองเดือน นะ ก็จะเป็นตัวแปรเฉพาะที่มันเป็นแหลกสองเดือน ก็ ถ้าเป็นตัวแปรทุกตัวที่มีโมเดลสามก็ก็จะใช้ตัวแปรทุกตัวที่เป็นแหลกสองเดือนก็จะได้ค่าสมการออกมาดังนี้ สมการออกมาดังนี้ ได้ค่า อาร์ เอ็ม เอส อี เท่ากับ ห้าร้อยห้าจุดสี่เก้า ค่า เอส เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ หนึ่งจุดสองสองแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโมเดลสี่ก็จะทำนายราคาทองคำล่วงหน้าสองเดือนโดยใช้ตัวแปรที่ มีค่าสหสัมพันธ์มากกว่า ศูนย์จุดหก สร้างสมการ ก็จะได้สมการดังนี้ โดยมีค่า อาร์ เอ็ม เอส อี เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด และค่า เอส เอ็ม เอ พี อี เท่ากับ สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าเนี่ย ถ้าทำนายสองเดือนเนี้ยใช้ตัวแปรทุกตัว จะทำนายจะมีค่า error น้อยกว่าเนาะ ถ้าเราออกมาพอดกราฟนะ เห็นได้ว่า ทองคำจริงอ่ะสีน้ำเงินกับสีแดงค่า error มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็จะไปในแนวเดียวกัน แต่ถ้าสีเขียวโมเดลสี่เนี่ยค่า error มันค่อนข้างเยอะเส้นมันก็จะ เบี่ยงออกไปอ่าอย่างชัดเจน ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่า จากตัวแปรทั้งหมด สิบสี่ ตัวแปร โมเดลสอง สำหรับการทำนายล่วงหน้า หนึ่ง เดือน โมเดลสองที่เลือกเฉพาะตัวแปรที่มีค่า R มากกว่า ศูนย์จุดหก เนี่ยมันจะให้ค่าที่แม่นยำกว่า ส่วนทำนาย สอง เดือนเนี่ย ใช้ตัวแปรทุกตัวเลยมันจะให้ค่า มันจะแม่นยำกว่า ก็คือมันมีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า คราวนี้ข้อจำกัดสำหรับงานวิจัยนี้ก็ได้แก่ มันยังมีตัวแปรอื่นๆที่ อาจจะมีผลต่อราคาทองคำแต่ว่าเรายังไม่ได้นำ มาคิดก็อย่างเช่น ค่าตลาดหุ้นในประเทศอื่นๆพวกตลาดใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นหรือว่าอังกฤษ ที่มันอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำ หรือ แร่ค่าราคาแร่อื่นๆที่ อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำเช่นเงิน อะไรเป็นแร่เงินเป็นต้น รวมไปถึง เรายัง อาจจะสามารถนำไปเปรียบเทียบกับ วิธีการอื่นๆ อย่างเช่น การใช้ Neural Network เพื่อมาทำนายราคาทองคำอย่างเงี้ยเป็นต้น ผมก็ ขอจบ การ present งาน วิจัยแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ฟังครับ ขอบคุณครับ